เตรียมตัวพี่น้อง ศูนย์ซะก่อน เปิดพระกั้ง แล้วว่าจะเปิดพระมานกัง พระมานกังเจ้านี่นั่งเนาะเป็นแถว ถอยไปหน่อยหัวหน้า เสียงแซวแซวเนาะมาถามตั้งแต่ยังบ่ทันแจ้งตั้งแต่ยัง บ่ทัน แจ้ง อ้าวหมอนี่ แม่น้องสาวพ่อเข้าแล้วสิไปหาเงินก่อนพ่อเข้าแล้วสิหาเงินสากรอยู่บ่ได้เดือดร้อนเพราะเป็นหนี้เพิ่นหลายสายสีใหม่เจ้าหนี้แห้งโทษทักจากหนี้ยังมันหลายกายกองน้องล้นคนเป็นหนี้ไม่คือผมแน่บ่